เริ่มแล้วครับทีมงานบังฮอตโรงงานสนุกสนุก <laughs> ถ่ายวิดีโอด้วย
ก็ได้มุมดีด้วยมุม
เออมุมดีฝนตก
มุมดีมุมแดงด้วย
เจอเพื่อนบ้านผมอีกแล้ว นี่ลูกพี่ใหญ่ผม สายบู ขับรถปล่อยมือครับ รถสิบล้อปล่อยมือเลย <laughs> เออเจ๋วเอาอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านี่ครับบรรยากาศครับกินข้าวเสร็จก็ เล่นบังฮอต ไปอยู่ นี่ครับบรรยากาศข้างนอก อากาศร้อนแน่นิดนึงครับ อ่านี่ก็ลงอาหารกินข้าวกินน้ำ อ่าก็พักผ่อนสมองใช้สมอง อ่าเริ่มแล้วครับ โอ้ขยับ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 นิดนึงเออไม่ใช่เก้าอี้ขยับเออ
อ่านั่งนั่ง
มาทำไม
อ้าวโอเค ถ่ายวิดีโอที่สวยมุมสวย
เอ็นไม่ได้เลี้ยงเลยวันนี้
เออวันนี้
โอ้ไม่ได้เลี้ยงใครจะเลี้ยงใครวะ
ไม่เลี้ยงเลยวันเนี้ย
เออป๋ายงขอแก้มือครับวันนั้นโดนไป
เอ็งไม่เลี้ยงเหรอวันเนี้ย
กลับบ้านไม่ถูกเลยวันนั้น
กินอีกอ่ะ
เออ
อืม
มาได้ เกมบุกใส่อย่างเดียวเลย
ดักไว้ก่อนไอ้สองตัวนั้น
ว้าแน่แน่นอนแน่นอน
ดักไว้ก่อนอย่าออกนะออกโดนนะ
เออ ออกโดน
ออกโดนนะแน่
หมากตัวเองอยู่ ตูดหมดเลย ยังไงเนี่ย
แล้วก็ขู่เอาไว้ก่อนไง
ขู่เขาก่อนใช่ไหม
อืมขู่ไว้ก่อน
เรามวยขู่ไหม
เก็บตังค์อ่ะ ลูกส่งให้พ่อส่งให้พ่อให้พ่อโอน
ดูครับ
มาทำไม
บรรยากาศครับ
ฮะ
กินข้าวกินปลาเสร็จ
จะโอน
ลุยต่อครับใส่สมองนิดหน่อยคลายเครียดก่อน
ไปละ
เฮ็ดงาน
นั่งดิเก้าอี้มา
ต่อช่วงบ่ายสนุกสนุกครับ
นี่เก้าอี้
ขอให้ดูมีความสุขครับ อืม อืม ทำไมเขากินฟรีบ่
เดี๋ยวออกนะ
เฮ้ย
อ้าวดู
โอ้ยโดนละโดนจนได้นึกว่า
ย โอ้ยดีที่เขาไม่เอาสามเนาะ
ว่าแล้วไม่เอาสาร
โดนจนได้ตูดรั่วตูดรั่ว
เอ อ ดีเขาไม่เอาสามอ่ะ
ทำก็ได้ ไม่น่าโดนเลย
กินก่อนกินก่อนโอ้ยหลงโอ้
กินก่อนดิ
ให้แก้มือให้แก้มือ
แหม ทำเป็นใจหัว
โอ้โหให้แก้มือโดนไปครับดอกหนึ่งครับ
อีกแล้วไม่มี
โดนเพื่อนบ้านสอนมวยแล้ว
เราโดนแล้ว
โดนแล้วครับ
ก็พลาดได้ไงวะ
เออเล่นดีๆเล่นดีๆใจเย็น
ไป ไป
ใช้สมาธิ
ไปกินเลยกินอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ได้สนใจกินเลยนะ
เออ
ไปกินอีกเนี่ย
เพื่อนบ้านเล่นดีนะตะยง
กินอีกเนี่ย
เจ้า ประมาทไม่ได้เลยเนาะ
ถั่วมันมัน
ไปไหนของเขาวะ
เอาทำไมมุดเข้าไปตัวเดียวอย่างนั้น
นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สูตรใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่ไง
งงมาก อยู่ก็มุดเข้าไปเฉย
นี่บางระจันนะ
อืม
ไปตาย
เอา
<laughs> ไปตายเดียว
ทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ เขาไม่หลงกลเราเลยวะ
ไม่แล้ว
คนเราอะไรหลงกลตัวเองกันดิ เหลี่ยมเยอะหลงกลตัวเอง
เหลี่ยม เดี๋ยวลบเหลี่ยมให้เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาลบเหลี่ยมให้เหลี่ยมเยอะเหรอ
เหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมเยอะเดี๋ยวลบเหลี่ยมให้
เอ้าแล้วออกไปให้เขาทำไมวะนะ
นั่นเอาไปมาเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับท่าน
ออกซ้าย
เอาอีกแล้ว
ออกไม่ได้เนี่ย
ซ้ายซ้าย
ออกตัวแบบนี้ โอ้หมาก สี่ตัว อุดกันอยู่นั่นแหละ
ไปละหนีไปละ
อ่า
อยู่ไรประโยชน์
อืมก็ว่าอยู่ไรประโยชน์ อ้าวเขาเข้าวัด
บอกให้ออกซ้าย
ออกไม่ทัน ออกไม่ทัน เออ มวย
สองตัวไว้ทำไมสองตัวนั่น
มวยก็ไล่ราคากันอยู่ตอนนี้เอาฟรีไปตัวหนึ่งเลยกู
งานเข้าระบาดเขาเข้าฮอตก่อน เอาจังไดดีบาน
เข้าแล้ว
เข้าแล้วงาเข้าแล้ว
เอาจังไดดี
รับรองไม่ได้เล่นเจ็ดที่สามแน่
โอ้ ไม่ได้เกณฑ์สามเลยฮอตไม่เจอเลยกูว่านี่
ไม่ได้เล่นเจ็ดที่สามหรอก สองก็พอแล้ว
เออเกมสองพอ
แน่ไปทางนู้นเฉยเลย พอแล้วมาทีนี้แล้วมาจานมา
เรียบ ไปไป เข้าไป
ไปนั่งชม
อ๋อมันดูดูเขาดูอาจารย์ใหญ่เขาจะสอนมวย
ดู ดูจะ
เอาไม่เอาถั่วไปด้วยเอาถั่วใครเนี่ย
เดี๋ยวครับ
นั่นแหละดูจะติดสาม
บรรยากาศบรรยากาศครับ นี่
ได้ไป
โอ้ย เล่นสองตาได้สองสี่นาทีเอง มาเร็วเค็มเร็ว ตะยงนี่คนขับรถครับ คนขับรถโรงงาน เพื่อนร่วมงานกันครับสนุกสนุก คลายเครียด
ไปยัง ก็
ก่อนทำงานช่วงบ่าย ฝึก
เย็นเย็น
กินก่อนกินก่อนกินก่อน เออกินก่อนใจเย็นโอ้โหเขาเข้านั้นได้เรียบร้อยเลยนั่น อืม อืม เขาบุกอย่างเดียวเว้ย บุกได้บุกไป
ใจเย็นๆอยู่บ้าง
อืม โอ
ยิงไม่เข้าดอ้กนึงว่าไม่เข้า
ยเข้าทางเขาเลยบาด
เหลือครั้งยิงแบบไม่จับ
ดีนะเขาไม่เอาสองเมื่อกี้เนี่ยเอาสองเรียบร้อย หงายท้องอีก เขามองไม่เห็น <laughs> ยิ้มเลย
เขา
รอดตัวรอดตัวเออ
เขาพยายามเดินไว้เขาใจเขาคิดได้
เออ รอดตัวเมื่อกี้เขายิงสองเรียบร้อยเลยเมื่อกี้เขาไม่เห็นเฉยหรอก เออ รอดตัวไป อืม โอ้โหอย่างนี้ก็มันที่พระข้า เออ มาแล้วแต้มหนึ่งครับ เรียบร้อยเช็คบิน เช็คบิน
นี่สองตัวกัน
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ได้ครับสองตัวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันมันตกต้องตกนี่ตกนี่ก็
เออตรงนี้
ตกนี่ใช่ไหมตรงนี้อยู่ได้ได้ได้อยู่เนี่ย
เออโอเค
เขาเล่นไม่เป็นเขาจะชนะกู
เอาละครับ ชนะแล้วครับชนะเพื่อนบ้านไป
ขนาดเขาเล่นไม่เป็นยังชนะผมเลย
หนึ่งเกม
ตาแรกอะเขาอ้อยไอ้ซื้อ
ตาแรกเท่านั้นเขาอ่อยเขาอ่อยเอาตาสอง วันนั้นก็ล่อสามตาลวดเลย
อืม เขาอ้อยเขาอ้อย
เพื่อนบ้านล่อสามตาลวด
เจ็บใจย่างคักเลยมัน
กลับบ้านไม่ถูกเลยวันนั้นมึนหัวตึ๊บ
วันนั้น กินข้าวไม่ได้เลย
เออ
ต้องไปกินเหล้าก่อนถึงจะกินข้าวได้
<laughs>
ไม่อร่อย
แพ้แพ้ใช่ไหม
แพ้ดิ
นี่ใช้สติปัญญาครับ แก้ไขสถานการณ์เอง ไม่มีใครบอกอาจารย์เต้ไม่มาวันนี้
บอกให้มาทำไมไม่มาบ่ะ
ว่าจะให้ลงสนามอยู่
อืม
เก่งนอกสนามดีนัก
อืม
นักมวยนะเก่งในสนามนี่เก่งนอกสนาม
จริงเนาะสนามไม่ได้
อืม เก่งต้องลงสนามเลยฟัดกันลงสนาม
มันไม่เหมือนกันนะ
เออ
นอกกับสนามอ่ะ
เออข้างนอกมันเห็นเห็นชัดยังไง
เห็นจัด มันอ่านเนาะ
เออ ถ้าลงมัน
คิดรวดโอ้ยบ่คิดโอ้ยบ่คิดบ่เป็น
อืม คิดดิ เห็นไหม ถ้าคนอื่นเมื่อกี้ โดนสองมันจบเลยนะเมื่อกี้
แม่นบ่
อืมถ้ามันค่อยเดี๋ยวเรียบเรียบร้อย ร้องไห้กลับบ้านเลย
เออนี่นี่นี่
ไหน สูสีอยู่หมามันเป็นอย่างกันอยู่ ว่างเชื่องกันอยู่
เดี๋ยวสิยิงก่อนนี่
ยิงตรงไหนหมากซ้ำกันอยู่ เข้ากับบอกล้าผิวพาม พม่าเขาเล่นกันหรือเปล่าแบบนี้ ฮะ
เล่นเล่น
เล่นไหม
เล่น
พม่าพูดไทยชัดด้วยครับ
เล่นที่ไหน
มาอยู่
ก็ตากก่อนเล่น
อ๋อ มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วนะ
สี่ปีแล้ว
สิบปี โอ้โหพูดไทยชัดเลยครับ สบายแล้ว คนพม่ามาอยู่เมืองไทยขยันก็อยู่ได้ครับขี้เกียจก็ โรงงานเขาก็ไล่ออก แต่อยู่ไฮเทคกันสบายสบาย กันเอง ได้ไหม ใครอยู่ไฮเทคไม่ได้ก็อยู่โรงงานอื่นไม่ได้แล้วเนาะ นี่ โอ้ เอาใบไม้ออกก่อนใบไม้ใบไม้
เอาเป็นไหมดิ
ใบไม้ใบไม้ใบไม้ออกก่อน เออจะได้ <laughs> เขาจะกินสองชัดๆ <laughs> เดี๋ยวหลบเหลี่ยมเขา
สองชัดๆเหรอ
อืมกินสองกินสาม
เอา
สนุกสนุกเล่นหลายๆคนสนุกครับ ใครแพ้ออกใครแพ้ออก สนุก ฝึกซ้อมไปในตัว นักมวยนักกีฬาไม่ซ้อมมันไม่ได้นะต้องซ้อมไปเรื่อย แจ๋ว อืมแจ๋ว
เอาคนละ
แจ๋ว ปึ๊กปึ๊กเท่ากัน เออมามานี้สูสีกันว่ะ ต่างคนต่างระวังว่ะ อืม เหลี่ยมได้ว่ะ เอาละครับ อืม เช็คบิน เข้าขาขาด อืมวันนี้วันนี้เพื่อนบ้านสมองฝ่อว่าว่าโดยสตา
เต้กวนข่อยซื่อๆดอกมื้อนั้น
วันนี้จับทางไม่ถูกอ่ะ
เออมากวนสมอง คิดบ่ออก
เออเออวันนี้มาดีวะดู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 วันนี้ จะชนะตาที่สองแล้วครับนี่
เนี่ย
มามาอีกแล้ว
เว้าถึงก็มาพอดี
อาจารย์เต้มาแล้วอาจารย์เต้
แพ้อีกแล้วเนาะงานนี้เนาะ
อาจารย์เต้มาแล้ว
เกี่ยวหรอกเล่นแพ้อยู่แล้วถามผู้ใดมาหรือบ่มาบ่เกี่ยว
เออ เอานะเอานะเอานะ
ไม่แพ้เนี่ย
ระวังนะไม่แน่นะนี่
แพ้อีกแล้ว
แพ้แล้วตอนนี้
ยัง
เฮ้ย
ต่อสี่หนึ่งเก้าลองมานะเอามานี่มา
จอกแท้
เออ
กระจอกแท้ดิ อือหือ
อ่าเดี๋ยวฮอตแล้วเขาฮอตแล้วเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
เล่นสามสามเหรอเอ้านึกว่าสามสี่วะ เอ้านึกว่าสี่โอ้สามสามเออ
แม่นบ่
มาเท่ากันนี่หว่า
ทำการมาเขาสูงกว่าเนาะ
อืม บอกทีมงานหน่อยเต้
ร้อยเขาแก้ว
เออ โอ้โหเด็ดขาดครับ เด็ดขาดเด็ดขาดโอ้โห สุดยอด โอ้ โห สุดยอดเล่นเข้าฝักเลยทั่ววันนี้ สมอง
เดี๋ยว
วันเสาร์ทำงานไม่หนักเลย สมองเลยปรุง อ้าว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แพ้ชนะเกมกีฬาครับ โอเค อ้าว แก้มือเลย อืมโอ้โหวันนี้สองตาลวดเลยเว้ยดูดูดูวันนั้นโดนเขาสามตาลวดเลยกลับบ้านไม่ถูกเลยวันนั้น
ว่าไปกัน สาม
เออสามตาลวดโดนสามด้วย <laughs> โดนสามโดนสองหลังพุ้นหมด <laughs> วันนี้กลับมาดีเว้ยวันนี้
เขาให้ครั้งแรกเขาอย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> เออ เออ เดี๋ยวนะบังเออบังกล้องบังกล้องโอเค อ่า หรือเขาจะอ่อยให้ อืม ตัดตอนออกหมดเลยเว้ย เข้ามาตัดตอนเข้ามาตัดตอนหรอ
ไว้จะกินนาน เจียนเขาไปกินนานหรอกเขาเจียนกินแป๊บเดียว
<laughs>
เส้นแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เอาเขาไม่ได้กินนานนั่นแหละ
อ่าคณิตคิดเร็ว แน่นอนตัดตอนออกเลยเว้ย สองสอง เอา กิน ยัดผิดแล้วนี่กินสองไหมกินสอง
กิน ว้ายกินกระดาษ
ยัดผิดแล้วดิ
เขาร้อนเจ้าของเจ้าของก็ร้อนเจ้าของอีกไป
เออ เอาแล้วเดินผิด ว่าจะฟาดสองเขา ดื่ม ตูดเราไม่มี ตูดโบ
เห็นไหมมาเขายอมเห็นไหมเจ้าของมาเหลือสอง
ยอมยอมยอม
ยอมตัวมัน
ตัวสามตัวที่เจ้าของ
เราไปว่าได้
เอามันซึ่ง
เนี่ย
เสือเดี๋ยวจะเดี๋ยว
วันที่เจ้าของเนี่ยไม่ยอม
เออสามแล้วเนี่ย
จะจะ
เจอ
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอีกตาหนึ่งได้ไหมอีกตาหนึ่งได้ไหม
ได้ได้
อ่าได้ตาหนึ่ง อ่าเวลาอะไร ดูเวลาอะไร
วันที่เจ้าของเหลือตัวสุดท้ายอ่ะคิดเบิ่ง
สนุกสนุก
บางละจันเนาะ
อืม
ตายเบิดเด้ตาย
ยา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 
แพ้ชนะเกมกีฬาครับสนุกสนุกครับโอ้ได้ได้ได้ตาหนึ่งตาสุดท้ายพอดี
ละจัน
สี่เก้า
แมนแมนแมน
อ่าได้อยู่ เป็นบางวันครับ มือใดหัวเป็ดกับเป็ด
ตอนนี้นะ
มือใดหัวดีก็ดีดี
ดูดูออกมาน่าจะโดน
อืมเป็นบางเมื่อ
ออกมาเก่าด้วยวันนี้เขาเดินมาใหม่
เล่นกันสนุกสนุกครับ เกมกีฬา มีแพ้มีชนะมีอภัย
มาแล้ว
<laughs>
เดินมาเก่า
แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ
เดินมาเก่าเดินมาเก่า
สร้างความสัมพันธ์ นี่ไก่แล้วแฟนมาแฟนมาเชียร์แล้วแฟนมาเชียร์ เมียมาเชียร์แล้ว
เดินมาเชียร์เหรอ
อืมให้กำลังใจอะ
เออ
ให้กำลังใจ
เดินมาเชียร์
เออ
เห็นที่หลังเขาต่อนะก็เดินหนีไม่ได้มาก
สนุกสนุก
เลยคิดนะโถ่
เออคิดเลยคิดเลย เกมสุดท้ายแล้ว เมียมาเฝ้าแล้ว เพื่อนบ้านผมก็ได้ ได้ เออ โอ้จับทางถูกเว้ย เดี๋ยวฮอตต้องสองตาขึ้นนั้นที่หูทางกัน ถ้าเล่นตาเดียวจบนี่ จับทางกันมาถูกเลย วันนี้ทีมงานหัวดีมันเต้เต้ หัวใช้ได้ป่ะวันนี้
วันนี้เขาเบอร์เองวันนี้นะไม่ได้เกี่ยวอะไร
อ๋อ
เขาเบอร์เอง
วันนี้งานไม่เยอะ
วันนี้เขาเบอร์เองเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาพลาดตอนนี้เขากินน้ำเงินแล้วที่แรกคิดเขาจะได้สองไงเขาไม่ได้ไงเรากินสองก่อนไงพลาด
เออ นะ เอาแล้วครับ
สามเลยวะ
ว่าเอาแล้วครับเอาแล้วบัด โดนนะครับโดน
โอ้หัวบวมเลยกู
บอกแล้วไง
สองตาฟันเทพตาที่สามหงายท้องเลยบาดนี่ติดสามโอ้
หยุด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 อย่าอย่าอย่าตั้งใหม่แล้วก็เล่นเล่นตั้งใหม่ซื้อไปละ
เล่นเล่นให้จบเล่นให้จบ
บอเรียนไหมแล้ว
ทัน เออ โอ้โห
แต่เห็นว่าเราบางเคยพูดมาตะกี้นี่เห็นไหมจะเอาตัวสุดท้ายนะวันนี้เอาเอาไปเอา
อ้าว
เอา
โอ้ดาวซาอะไร
นั่นจบเลย จ้า
ผมว่าได้เห็นหน้าฮอตอยู่นี่แหละ
เห็นเห็นเห็นฮอตอยู่เห็นฮอตอยู่ได้เล่นฮอต โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับนะครับ หมดแล้วหมดเวลาแล้วครับนี่ครับ นี่เพื่อนบ้านเราเพื่อน ทีมงานหลายเด้อครับคุณ ทีมงานเยอะอยู่นะนี่เออกองเชียร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับม่วนๆครับ ก่อนทำงานช่วงบ่าย บรรยากาศโรงงานอย่างนี้ครับ
เสมอกันวะ
เห็นงานโรงงานสิล่ะครับ ช่วงเที่ยงก็ คลายเครียดสมอง โอเค
บอกว่าเสมอกันเสมอกันแต่ว่าเสมอ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้แค่นี้ก่อนครับ
ได้เขาเดินพลาดเอง
ขอบคุณครับ
เขาให้